สวัสดีตอนบ่ายนะครับกับช่อง Ton Crypto นะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนมุมมองนะครับคุยข่าวกันบ้างนะครับแต่ว่าก่อนที่จะพูดไปพูดถึงข่าวนะครับผมก็ขออัปเดตในเรื่องของกราฟแล้วก็ราคาเหรียญ Saitama นะครับเมื่อคืนนะครับผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอลงไปในช่อง YouTube นะฮะหลายๆคนถามเข้ามานะครับว่า เข้าตอนนี้ทันไหมนะครับจะตกรถไหมนะครับคนเข้าราคาไหนนะครับเมื่อคืนก็มีหลายๆคนกระโดดเข้านะครับตอนมันพุ่งเขียวๆนะครับสุดท้ายตื่นมาติดดอยกันหมดเลยนะฮะผมก็ได้บอกเข้าไปในกลุ่ม ไลน์นะครับว่าอย่าเพิ่งเข้าซื้อนะครับถ้าเข้าซื้อตอนนี้นะครับมันเป็นการไล่ราคานะครับเมื่อคืนผมก็ได้มีบอกว่าอย่างน้อยให้มันย่อลงมาแบบนี้นะฮะหาแบบ ตีแนวรับไว้เลยนะครับนะถ้าเราซื้อแถวๆนี้นะครับผมยกตัวอย่างนะครับผมไม่ได้มาชี้แนะชี้นำนะฮะอย่างน้อยเราก็เจ็บกว่าที่เราต้องไปเข้าตรงนี้ครับเมื่อคืน นะวันนี้ก็มีคนโทรเข้ามาถามผมนะครับว่าเมื่อคืนติดดอยนะครับนะไปกระโดดเข้าตอนมันเขียวนะฮะ ผมเองเนี่ยผมไม่ได้มาตื่นเต้นกับเหรียญที่แบบเป็นกระแสข่าวอะไรแบบนี้เลยนะฮะผมชินแล้วนะครับนะไอเหรียญที่จะเข้า Exchange นั้น Exchange นี้นะครับโดยเฉพาะ Binance เนี่ยมันมีมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับนะแล้วเมื่อต้นปีเนี่ยหรือว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาผมก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ Saitama ที่จะเข้า Binance ไปแล้วนะฮะ แต่มันก็ไม่มีอะไรชัดเจนครับผมรอให้มันแบบ list รายชื่อเข้าไปใน Exchange นะครับสามารถตรวจตรวจสอบได้ ให้มันชัวร์ก่อนนะครับค่อยเข้านะฮะ ตกรถไม่เป็นไรเข้าช้าไม่เป็นไรนะครับแต่อย่างน้อยก็ประกันความเสี่ยงให้ตัวเองนะครับ โดยเฉพาะคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะฮะหรือไปตื่นเต้นกับกราฟเขียวนะครับส่วนใหญ่ก็มักจะติดดอยกันนะครับไปกระโดดเข้าเนาะ ผมเองก็ได้บอกไปแล้วว่า ถ้าจะเข้าเหรียญใดเหรียญหนึ่งเวลามันพุ่งนะครับให้รอเข้าจุดที่มันย่อนะครับถ้ามันย่อสมมติว่าเราเข้าตรงนี้ใช่ไหมฮะ แล้วมันลงทะลุแนวรับลงมา ถ้าเราตัดอาจจะคัดล็อตขายมันก็ยังเจ็บน้อยกว่าขึ้นตรงนี้ครับอืมส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เข้าเลยนะฮะผมผมเฉยๆนะครับกับข่าวพวกนี้นะครับถ้าจะถ้าเกิดมันจะเข้าจริงๆนะ ผมรอ Baby Doge ดีกว่านะครับนะ ตอนนี้ก็ยังเงียบยังนิ่งอยู่เลยนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ราคาเหรียญ Saitama หรือว่ากราฟของ Saitama ตอนนี้ก็ดูเลยฮะนะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับก็ค่อนข้างเจ็บปวดอยู่เหมือนกันนะครับนะเหมือนจะเหมือนจะแบบ ถ้ามันถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นนะทุกคนมันก็จะ sideway ออกข้างไปนะฮะแต่ว่าเราต้องรอดูว่ามันจะกลับตัวได้หรือเปล่านะฮะ ก็ต้องรอดูนะฮะปริมาณการซื้อขายค่อนข้างที่จะน้อยกว่านะครับ ปริมาณซื้อน้อยกว่าขายเยอะกว่านะครับณตอนนี้เนาะนะครับในเรื่องของข่าวนี่ก็สำคัญนะครับก็ต้องติดตามกันด้วย อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยข่าวกันดีกว่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันเลยนะครับก็ตอนนี้นะฮะรัฐบาลทั่วโลกนะครับกำลังมุ่งศึกษานะครับเกี่ยวกับ ซี บี ดี ซี นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับคาดมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยแห่งนะครับเช่นจีนสวีเดนแล้วก็บาฮามาสนะครับล้ำหน้าที่สุดนะครับกำลังศึกษาแนวทางเรื่องของการออกเหรียญสกุลเงินดิจิตอลนะครับของธนาคารกลาง บี ซี ดี ซี เอส นะครับโดยมีต้นแบบจากประเทศผู้นำนะครับที่มีความก้าวหน้ามากที่สุดนะครับหกประเทศนะครับซึ่งรวมถึงจีนสวีเดนแล้วก็บาฮามาสนะครับบาฮามาสมีนะครับซึ่งมีเกี่ยวกับเรื่อง พวกเหรียญดิจิตอลอยู่แล้วนะฮะ และในขณะที่ประเทศจีนนะครับมีความก้าวหน้าที่สุดในบรรดาประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับและกำลังดำเนินการนะครับทดลองใช้ ซี บี ดี ซี นะครับครั้งใหญ่นะครับในโอลิมปิกฤดูหนาวในขณะนี้นะครับนะนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวแรกแล้วก็เป็นข่าวใหญ่นะครับที่ อาจจะส่งผลต่อตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในทางด้านที่บวกนั่นเองนะฮะ อ่าและก็ข่าวที่สองนะครับ Kommersant นะครับสื่อใหญ่รัสเซียรายงานว่ารัสเซียกำลังจะเปิดยอมรับคริปโตเคอเรนซีนะฮะเป็นหนึ่งในสกุลเงินแล้วนะครับ หลังจากทางรัฐบาลรัสเซียนะฮะและก็ธนาคารกลางรัสเซียนะสามารถบรรลุข้อตกลงกันได้นะครับเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็มีข่าวว่าธนาคารกลางของรัสเซียครับออกมาแบนคริปโตเนาะแต่ตอนนี้ก็กลายเป็นว่าตกลงกันได้ก็ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เลยนะทุกคนเพราะว่ารัสเซียหรือว่าทางยุโรปตรงนั้นนะครับมันก็ เป็นอันดับสามเลยนะฮะในเรื่องของประชากรแล้วก็การถือครองเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะฮะก็ต้องลองไปศึกษาดูนะฮะเดี๋ยวไปดูข่าวที่สามกันครับ อ่าแล้วก็มาข่าวที่สามนะครับก็ขอพูดถึงพี่ชาวหน่อยนะฮะผมเองก็เป็น นะครับเป็นสาวก เอ ดี เอ มาก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเครือข่าย Cardano นะครับหรือว่า เอ ดี เอ นะครับได้ประมวลผล อ่าประมวลผลธุรกรรมนะครับไปแล้วมากกว่าสามสิบล้านรายการนะครับนะเมื่อประมาณช่วงต้นปีเขาก็ได้ประกาศว่าปีนี้เนี่ยเขามีโปรเจกต์นะครับพร้อมที่กำลังจะเปิดตัวหรือว่ากำลังอะไรนะกำลังทำหรือว่าพัฒนาอยู่นะครับเกือบสองร้อยโปรเจกต์เลยนะฮะเห็นบอกว่า เอ ดี เอ ปีนี้อาจโตเป็นสิบเท่าเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันเนาะนะครับสำหรับคนที่เป็นสาวก เอ ดี เอ นะฮะผมเองก็จะรอดูเหมือนกันนะครับนะรู้สึกว่านิ่งมานานมากเลยเหลือเกินนะครับนะแต่ว่าปีที่แล้วผมมาเข้าใจแกนะฮะแกก็พยายามที่ไปทำเกี่ยวกับเรื่องเครือข่ายของ Cardano เนาะไปแถวแอฟริกานะครับมันก็เกิดโรคระบาดแถวๆนั้นด้วยนะครับก็เลยทำให้เหรียญเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้เหรียญไม่เติบโตนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวที่สามเดี๋ยวไปดูข่าวที่สี่ของไทยเราบ้างนะฮะ อ่าแล้วก็ข่าวที่สี่นะครับอ่าเหรียญ JFIN นะครับหรือว่าเครือ JFIN นะครับนะ Go to กลุ่มนะครับนะ บี ที เอส นะครับแล้วก็ D-Day นะครับสิบสี่กุมภาพันธ์นี้นะฮะจะแลกรับ Bitcoin อ่ะจะแลกรับ Bitcoin นะครับนะใช้รถไฟฟ้าหรือว่า Kerry นะครับ McDonald นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับที่เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีของไทยเราเนาะหลายๆคนที่ถือเหรียญ JFIN หรือว่าเคยเล่นเหรียญ JFIN เนี่ย ก็ลองก็ลองวางแผนดูนะครับถ้าเกิดว่ายังยังอยากจะลงทุนในเหรียญนี้นี้อยู่นะครับผมเองก็ซื้อตอนที่มันขึ้นเนาะผมก็ได้กำไรมาประมาณร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูข่าวสุดท้ายกันนะครับว่า ข่าวไม่ดีที่มันทำให้ราคา Bitcoin นะครับผันผวนแล้วก็ ตกอยู่หลายรอบคืออะไรนะฮะไปดูกัน อ่ะแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเฟดเรื่องเงินเฟ้อเรื่องพันธบัตรนะครับนะ ก็ คาดคาดว่าน่าจะดีดไปแตะ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในสิ้นปีนี้นะครับแล้วก็จะแตะ สองจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้านะครับอาจทำให้สภาพคล่องนะครับยิ่งถูกดึงไปจากสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะหุ้นหรือว่าคริปโตนั่นเองนะครับอันนี้เราก็ต้องรอติดตามดูแล้วก็จับตากันดูให้ดีนะครับนะข่าวเรื่องพวกนี้นะฮะ อ่าแล้วก็สองทุ่มครึ่งนะครับคืนนี้นะฮะตั้งนาฬิกาไว้ให้ดีนะครับนักลงทุนทั่วโลกนะครับกำลังจับตามองตัวเลข ซี พี ไอ นะครับหรือว่าดัชนีวัดเงินเฟ้อนั่นเองนะครับในสหรัฐที่อาจจะเป็นตัวกำหนดนะครับทิศทางดอกเบี้ยของเฟดนะฮะในปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้นน้ำมันทองหรือคริปโตนะครับจะมีผลกระทบ สูงแน่ๆนะครับนะก็ต้องจับตาดูนะครับในเรื่องกราฟก็ส่วนหนึ่งนะครับแนวโน้มก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่แต่ถ้าเกิดข่าวมาแบบนี้นะครับไม่ดีนะครับตลาดก็อาจจะร่วงได้กระทันหันนะครับคนที่จะเข้าซื้อ เล่นเหรียญไหนก็ตามนะครับย้ำไปที่ บี ที ซี เท่านั้นนะครับต้องดู บี ที ซี นะครับถ้า บี ที ซี ขึ้นโอเคเหรียญเล็กเหรียญย่อยเหรียญใหญ่เหรียญก็จะตามหลังไปเนาะแต่ถ้าถ้า บี ที ซี ลงนะครับนะทุกอย่างก็คือพังเหมือนกันนะครับก็ต้องจับตาดูในเรื่องของข่าวแล้วก็ บี ที ซี ด้วยเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับข่าวที่ผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆอ่าเพื่อนๆฟังกันนะมันมีเยอะมากเลยนะครับนะก็คิดเห็นกันยังไงนะครับกับข่าวสารที่ผมนำมาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยเนาะใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามานะครับถือว่าแชร์แบ่งปันเนาะ นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหรือว่าอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามในกลุ่ม ไลน์ นะครับก็สามารถคลิก ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะฮะ